สวัสดีครับผมองค์อาจธรรมนิธานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณอาคารโขงช้างวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์อำนวยการคณะทำงานป้องกันโควิด-19 ของวัดพระธรรมกาย ตรงนี้ก็จะมีศรัทธาสาธุชนนะครับ เดินทางมา ร่วมบริจาคเวชภัณฑ์บ้าง อุปกรณ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดบ้างนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับอยู่ที่นี่ ในขณะเดียวกันก็จะมีจุดบริการตามมาตรการของวัดพระธรรมกาย นั่นคือมีจุดล้างมือนะครับ โดยเฉพาะเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ทีนี้บางทีเนี่ยเราก็ต้องมีการสัมผัสเวลากด อุปกรณ์ที่บรรจุใช่ไหมครับ ก็มีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นน่าสนใจมากเรามาดูนะครับ นี่ฮะ เป็นการนำเอาวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้แล้วก็พอมีเนี่ยนะครับ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งประดิษฐ์นี้ครับ ก็นี่ครับจะมีเป็นท่อแป๊บแล้วก็มีขาตั้งด้านล่างนะครับ แล้วก็มีแผ่นกระดานตรงนี้ นะครับ แล้วก็โยงขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็มีนี่ฮะเจลแอลกอฮอล์ที่เราคุ้นเคยกัน ก็โดยมากก็จะบรรจุเป็นขวดแบบ เขาเรียกปั๊มลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเรากดตรงเนี้ยบางทีจุดสัมผัสตรงเนี้ยมันก็จะเยอะมากแล้ว หลายๆคนมาใช้ร่วมกัน ทีนี้เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ทางราชการนะครับ ลด การสัมผัสในจุดที่เป็นสาธารณะร่วมกันเนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นอุปกรณ์ตัวนี้ลองมาใช้ดูนะครับ วิธีการใช้ง่ายมาก นะครับ ตั้งหลักให้ดีแล้วกันนะครับ <laughs> ก็คือนี่ครับ เอามือรองก่อนเดี๋ยวหกนะครับ แล้วก็เหยียบเลยฟืดนี่ฮะได้หนึ่งปั๊ม นะครับ มือผมอาจจะใหญ่นิดนึงผมเหยียบอีกข้างแล้ว ฟืดนี่ครับ แล้วเราก็ ล้างมือตามขั้นตอนอย่าลืมนะครับ ว่าต้องอย่างต่ำก็ 20 วินาทีแล้วก็ ทำตามขั้นตอนการล้างมือที่ มีการประชาสัมพันธ์หรือว่าทางราชการแนะนำนะครับ โอ้ก็ในท่ามกลางสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่ก็จะมีสิ่งดีๆนะครับ มาช่วยเติมเต็มให้เราได้ ดำเนินชีวิตหรือสร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างราบรื่นนะครับ อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับ สติสบายสังเกตดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วก็อยู่ในบุญ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเราจะต้องผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยกันโดยเร็วที่สุดครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ